โอเคโอเคโอเคมันต้องอยู่ด้านหน้า
I know that my time coming
โอเค
out of my mind, but my time ain't enough.
ได้ เรียบร้อยแล้วทุกคน
Stayed on my grind many times I was stuck. Had to wax the rail, rip it tray out like I'm young, cause I am in the scenes I got. Little more to give y'all than the people I'm not. Step foot in the game, young lives change, uh-huh. Hate them all cause I'm up and I don't even fly lot. But up here, I see rappers lying, dark roads, high.
เอาละครับน้องๆอยู่พี่วิกกันอีกแล้วเช่นเคยกันนั่นเอง ซึ่งตอนนี้นะครับทุกคนเราอยู่ภายใน Sonic Speed Simulator กันนั่นเอง โดยที่วันนี้นะครับทุกคนเราจะไปบอกเคล็ดลับกันนะฮะว่าเราเนี่ยสามารถรับ skin นะฮะอีก 2 ตัวละครเนี่ยจากที่ไหนกันนั่นเอง มันจะเป็นไงนะน้องๆพร้อมแล้วเราไปดูกันเลยดีกว่าครับแต่ก่อนเราไปเล่นกันสำหรับในชอบวิดีโอนี้นะครับอย่าลืมไลค์อย่าลืมแชร์นะครับแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกด subscribe ผมด้วยนั่นเองซึ่งรองใจผมด้วยไปตามคลิปใหม่ของเราด้วยนั่นเอง ซึ่งตอนนี้นะครับน้องๆสามารถกดดิ่งช่องเราได้แล้วรับข่าวสารใหม่ๆกันด้วยนั่นเองและสุดท้ายนี้นะครับน้องๆสามารถติดตามอินสตาแกรมของพี่ได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเอง อย่างแรกเลยทุกคนให้เราเนี่ยเข้าไปที่เมนูนะฮะพอเราเข้าไปที่เมนูปุ๊บนะครับให้เราเนี่ยดูในหัวข้อของ chapter นะฮะซึ่งเจ้าตัว chapter นี้นะฮะจะมี 4 ตัวละครโซนิกหลักๆเลยนั่นเองนะฮะซึ่งตัวแรกเนี่ยเรารับไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วมันเนี่ยก็อยู่ภายใน world แรกกันนั่นเองนะฮะส่วนอันนี้เป็น world ที่2 world ที่3นะฮะแล้วก็เป็นตัว epic กันนั่นเอง ซึ่งตัว epic เนี่ยผมไม่รู้เลยทุกคนว่าเราเนี่ยจะต้องไปหามาจากไหนกันนั่นเองแต่เป็นว่าเดี๋ยวเราไปดูที่ world ที่2กันเลยดีกว่านะฮะแต่ว่าใครที่ไม่รู้นะฮะว่าตัวแรกเนี่ยมาจากไหนนะฮะเดี๋ยววันนี้นะครับเราจะทำการรื้อฟื้นให้ละกันนะฮะหลังอย่างแรกเลยทุกคนหลังจากที่เราเนี่ยออกมาจากล็อบบี้นะฮะให้เราเนี่ยเอียงมาทางขวาครับน้องๆพอน้องๆเอียงมาทางขวาปุ๊บนะฮะและเห็นไอ้วงกลมวงนี้นะฮะแล้ว skin อ่ะมันก็จะ drop อยู่บนแท่งอันนี้กันนั่นเองนะซึ่งแท่งสไลด์ตัวนี้นะครับทุกคนมันจะมีอยู่ทุก map เลยนั่นเอง แต่ว่าตัวแรกเนี่ยทุกคนจะอยู่ตรงนี้นะฮะซึ่งผมเนี่ยรับไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะเป็นโซนิกสีฟ้านะฮะแสนสวยแต่ว่าเป็นตัวเริ่มต้นเลยนั่นเองนะแต่ว่ามันใช้ชื่อว่า rare นะเว้ยทุกคนซึ่งอันนี้ผมก็ไม่ค่อยเข้าใจเหมือนกันนะฮะตัวถัดมานะฮะจะอยู่ภายใน world ที่2นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ทำการเข้าไปที่ world ที่ 2 กันเลยนั่นเอง let's go มาแล้วฮะทุกคนนี่ world ที่ 2 ของเรานะฮะซึ่ง world ที่ 2 เรานะครับทุกคนจะเป็น world แนวทะเลทรายกันนั่นเอง หลังจากที่น้องเนี่ยเข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะเราเนี่ยสามารถที่จะเดินดูได้นะฮะว่าตรงไหนเนี่ยมันน่าจะมีอยู่นั่นเองถ้าเกิดเรามองด้วยตาเปล่านะทุกคนคือผมคิดว่านะมันต้องอยู่ด้านบนนะนั่นหรือเปล่าวะทุกคนอ๋อนั่นไม่ใช่นะฮะนั่นคือเพชรกันนั่นเองนะครับไปนะทุกคนเดี๋ยวเราจะลองกระโดดดูก่อนดีกว่านะฮะว่าตรงไหนเนี่ยมันน่าจะมี skin drop อยู่นั่นเอง และตอนนี้ครับทุกคนเราก็เจอเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะแม่อยู่แค่ตรงนี้เองทุกคนแต่ผมเนี่ยเดินขึ้นไปซะสูงกันเลยทีเดียวนะฮะเราก็ทำการปีนมาทุกคนค่อยปีนมานะฮะหลังจากนั้นก็ทำการกระโดดเข้าไปเอาเลยนะฮะเยี่ยมปลดล็อกเรียบร้อยนะฮะไหนดูดิทุกคนโอ้รอบนี้เป็นสีทองว่ะทุกคนโอ้โหดูทรงแล้วผมคิดว่าน่าจะเป็นตัวผู้หญิงแน่ๆเลยนะฮะทุกคนซึ่งน้องเนี่ยก็น่ารักมากๆเลยนะฮะหลังจากที่เราเนี่ยอยู่ที่ world ที่2ไปที่เรียบร้อยแล้วเพื่อทำการรับ skin นะฮะหลังจากนั้นนะครับทุกคนเราก็ไปที่ world ที่ 3 กันเลยดีกว่านะฮะซึ่งอันนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่ผมชอบมากๆเลยเว้ยทุกคนคือแบบเราเนี่ยก็จะมีประตู portal นะฮะอยู่ทั้งหมด 2 ประตูด้วยกันนะฮะแต่ว่าประตูนี้เนี่ยทุกคนดูเหมือนกับว่า เราอาจจะต้องทำการ parkour สักเล็กน้อยนะฮะสำหรับใครยังไม่ได้ทำการเปิดประตูนะฮะแต่ว่าผมเนี่ยเปิดประตูไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับเพราะฉะนั้นนะฮะเราจะไม่ทำการเสียเวลาไปกระโดด parkour นั่นเองนะคือมันเสียเวลามากจริงๆครับน้องๆและตอนนี้เนี่ยรู้สึกว่าเวลพี่ก็ speed มากๆเลยนั่นเองนะฮะเพราะฉะนั้นน่ะเปอร์เซ็นต์ที่เราจะพลาดเนี่ยมันมีสูงมากๆเลยนะฮะทุกคนแต่ว่าผมเนี่ยจะกลับไปที่ล็อบบี้ของเรานะฮะเพื่อที่เราเนี่ยจะได้กลับไปใช้ประตูของเรากันนั่นเองนะฮะล็อบบี้เราอยู่ไหนวะเนี่ยทุกคนเดี๋ยวนะ what ล็อบบี้เราอยู่ไหนเนี่ยทุกคนโอ้โห อยู่สักไกลกันเชียวคุณผู้ชมโอ้โหหากันไม่เจอนะฮะนี่ไงเจอเรียบร้อยนะฮะหลังจากที่เราเข้าเจ้าตัวกินมาที่ล็อบบี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะเราก็ไปที่ world ที่ 3 กันเลยดีกว่าฮะทุกคน ดูดิทุกคนว่ารอบนี้เนี่ยมันจะอยู่ที่ไหนนะฮะถ้าเกิดรอบนี้ทุกคนให้ผมเดานะผมคิดว่ามันต้องอยู่ด้านบนแน่ครับน้องๆเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวพี่จะกระโดดไปด้านบนเลยละกันนะฮะเพื่อที่เราเนี่ยจะได้ประหยัดเวลามากยิ่งขึ้นกันนั่นเองนะฮะ ถ้างั้นเรากระโดดขึ้นมาบนนี้แล้วกันนะทุกคนนะโอเคหลังจากนั้นเราก็ทำการกระโดดเด้งตรงนี้ไปนะฮะปึ๊บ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  มาเรียบร้อยโอ้นั่นไงทุกคนผมเจอแล้วโอ้โหอยู่ตรงนู้นนี่เองนะฮะโอเคโอเคถ้างั้นเราก็จะทำการกระโดดไปตรงนี้อ่าฮะเบรกก่อนทุกคนแล้วก็ทำการกระโดดไปตรงนี้อ่าฮะ <laughs> No way คือพอเวลาเราเนี่ยเวลเยอะนะเว้ยทุกคนผมคิดว่ามันเป็นอุปสรรคมากๆเลยนะทุกคนเนี่ยผมพูดตรงๆนะฮะยิ่งเวลเยอะยิ่งทำอะไรที่มันค่อนข้างยุ่งยากมากๆเลยนะคือแบบว่ามันต้องให้เวลพอดีพอดีอะครับน้องๆเวลมากไปก็ไม่ดีเวลน้อยไปก็กระโดดไม่ถึงนะผมแล้วโคตรปวดหัวเลยนะฮะโอเคโอเคเอาใหม่นะทุกคนรอบนี้แบบง่ายๆเลยนะฮะง่ายๆง่ายๆป้งป้งป้งโอเค ได้มาเรียบร้อยนะฮะหลังจากนั้นเราก็ทำการวิ่งข้ามไอ้ตัวนี้ไปนะฮะทุกคนโอ้ เกือบเกือบเกือบโอเคโอเคโอเคมันต้องอยู่ด้านหน้า โอเคได้เรียบร้อยแล้วทุกคน รอบนี้เป็นสีแดงนะครับน้องๆโอ้โห สวยงามอลามตากันเลยทีเดียวนะฮะโอ้โหถือว่าเป็นสีที่โปรดปรานมากๆเลยนะแต่อย่างที่ผมบอกครับทุกคนว่าตัว epic เนี่ยผมไม่รู้นะครับว่ามันอยู่ที่ไหนนะฮะผมคิดว่านะทุกคนมันอาจจะต้องอยู่สักที่หนึ่งนะฮะอาจจะเป็นพื้นที่ที่แบบว่าเราต้องทำการสุ่มกล่องอะไรประมาณนี้ก็เป็นไปได้นะฮะซึ่งอันนั้นน่ะเป็นสิ่งที่ผมทำการคาดไว้กันนั่นเองนะครับและเนี่ยนะครับทุกคนคือวิธีการรับนะฮะ3 skin หลักๆนะฮะภายใน Sonic Speed Simulator กันนั่นเองเพราะฉะนั้นนะครับน้องๆสำหรับใครที่ชอบวิดีโอนี้นะครับผมอย่าลืมไลค์อย่าลืมแชร์นะครับแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกด subscribe ผมด้วยนั่นเองซึ่งเป็นกำลังใจผมด้วยไปตามคลิปใหม่ของเราด้วยนั่นเองซึ่งตอนนี้นะครับน้องๆเนี่ยสามารถกดกริ่งช่องเราได้แล้วเพื่อรับข่าวสารใหม่ๆกันด้วยนั่นเองและสุดท้ายนี้นะครับน้องๆสามารถติดตามอินสตาแกรมของพี่ได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองก็วันนี้นะครับทุกคนผมก็ต้องขอลาไปก่อนแล้วกันโอกาสหน้าเจอใหม่กับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย
Coming up, out of my mind, all my time ain't enough. Stayed on my grind many times I was stuck. Had to wax the real, rip betray out like I'm young, cause I am in the scenes I got. Little more to give y'all than the people I'm not. Step foot in the game, young, lives change, uh-huh. Hate them more cause I'm up and I don't even fly lot. But up here, I see rappers lying, dark roads, high.